เรื่องนางสุมนาเทวี พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภนางสุมนาเทวีตรัสพระธรรมเทศนานี้ ความพิสดารว่า ภิกษุ 2,000 รูปย่อมฉันในเรือนของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีในกรุงสาวัตถีทุกวัน ในเรือนของนางวิสาขามหาอุบาสิกาก็เช่นนั้น ก็บุคคลใดๆในกรุงสาวัตถีเป็นผู้ประสงค์จะถวายทาน บุคคลนั้นๆต้องได้โอกาสของท่านทั้งสองนั้นก่อนแล้วจึงทำได้ เพราะเหตุไร เพราะคนอื่นๆถามว่าท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีหรือนางวิสาขามาสู่โรงทานของท่านแล้วหรือ เมื่อเขาตอบว่าไม่ได้มา ย่อมติเตียน แม้ทานอันบุคคลสละทรัพย์ตั้งแสนแล้วทำว่านี่ชื่อว่าทานอะไร เพราะท่านทั้งสองนั้นย่อมรู้จักความชอบใจของภิกษุสงฆ์และกิจอันสมควรแก่ภิกษุสงฆ์ เมื่อท่านทั้งสองนั้นอยู่ พวกภิกษุย่อมฉันได้ตามความพอใจทีเดียว เพราะฉะนั้นทุกๆคนที่ประสงค์จะถวายทานจึงเชิญท่านทั้งสองนั้นไป ท่านทั้งสองนั้นย่อมไม่ได้เพื่อจะอังคาสภิกษุทั้งหลายในเรือนของตนด้วยเหตุนี้ เพราะเหตุนั้นนางวิสาขาเมื่อใคร่ครวญว่าใครหนอแลจักดำรงในหน้าที่ของเรา เลี้ยงภิกษุสงฆ์เห็นธิดาของบุตรแล้วจึงตั้งเขาไว้ในหน้าที่ของตน นางอังคาสภิกษุสงฆ์ในเรือนของนางวิสาขานั้น ถึงท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ตั้งธิดาคนใหญ่ ชื่อมหาสุภัทราไว้ ก็นางมหาสุภัทรานั้นทำการขวนขวายแก่ภิกษุทั้งหลายอยู่ และฟังธรรมอยู่ เป็นพระโสดาบันแล้วได้ไปสู่สกุลแห่งสามี แต่นั้นท่านอนาถบิณฑิกะก็ตั้งนางจุลสุภัทราแทน แม้นางจุลสุภัทรานั้นก็ทำอยู่อย่างนั้นเหมือนกัน เป็นพระโสดาบันแล้วก็ไปสู่สกุลแห่งสามี ลำดับนั้นท่านอนาถบิณฑิกะจึงตั้งธิดาคนเล็กชื่อว่าสุมนาเทวีแทน ก็นางสุมนาเทวีนั้นฟังธรรมแล้วบรรลุสกทาคามิผล ยังเป็นกุมาริการุ่นสาวอยู่เทียว กระสับกระส่ายด้วยความไม่ผาสุกเห็นปานนั้นตัดอาหารมีความประสงค์จะเห็นบิดาจึงให้เชิญมา ท่านเศรษฐีนั้นพอได้ยินข่าวของธิดาในโรงทานแห่งหนึ่งก็มาหาแล้วพูดว่า เป็นอะไรหรือแม่สุมนา ธิดานั้นตอบบิดาว่าอะไรเล่าน้องชาย เจ้าเพ้อไปหรือแม่ ไม่เพ้อน้องชาย เจ้ากลัวหรือแม่ ไม่กลัวน้องชาย แต่พอนางสุมนาเทวีกล่าวได้เพียงเท่านี้ก็ได้ทำกาละแล้ว ท่านเศรษฐีนั้นแม้เป็นพระโสดาบันก็ไม่สามารถจะกลั้นความโศกอันเกิดในธิดาได้ ให้ทำการปลงศพของธิดาเสร็จแล้วร้องไห้ไปสู่สำนักพระศาสดา เมื่อพระองค์ตรัสว่าคฤหบดีทำไมท่านจึงมีทุกข์เสียใจมีหน้าอาบด้วยน้ำตาร้องไห้มาแล้วจึงกราบทูลว่า นางสุมนาเทวีธิดาของข้าพระองค์ทำกาละเสียแล้วพระเจ้าค่ะ เมื่อเป็นเช่นนั้นเหตุไรท่านจึงโศกความตายย่อมเป็นไปโดยส่วนเดียวแก่สรรพสัตว์มิใช่หรือ ข้าพระองค์ทราบข้อนั้นพระเจ้าค่ะ แต่ธิดาของข้าพระองค์ถึงพร้อมด้วยหิริและโอตตัปปะเห็นปานนี้ในเวลาจวนตายนางไม่สามารถคุมสติไว้ได้เลยบ่นเพ้อตายไปแล้วด้วยเหตุนั้นโทมนัสไม่น้อยจึงเกิดแก่ข้าพระองค์ มหาเศรษฐีก็นางพูดอะไรเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เรียกนางว่าเป็นอะไรหรือสุมนา ทีนั้นนางก็กล่าวกับข้าพระองค์ว่าอะไรน้องชาย แต่นั้นเมื่อข้าพระองค์กล่าวว่าเจ้าเพ้อไปหรือแม่ ก็ตอบว่าไม่เพ้อน้องชาย เมื่อข้าพระองค์ถามว่าเจ้ากลัวหรือแม่ ก็ตอบว่าไม่กลัวน้องชาย พอกล่าวได้เท่านี้ก็ทำกาละแล้ว ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับเศรษฐีนั้นว่า มหาเศรษฐีธิดาของท่านจะได้เพ้อก็หาไม่ได้ เมื่อเช่นนั้นเป็นเพราะเหตุไรนางจึงพูดอย่างนั้น เพราะท่านเป็นน้องนางจริงๆนางจึงพูดอย่างนั้นกับท่าน คฤหบดีก็ธิดาของท่านเป็นใหญ่กว่าท่านโดยมรรคและผล เพราะท่านเป็นเพียงโสดาบันส่วนธิดาของท่านเป็นสกทาคามินีเพราะนางเป็นใหญ่โดยมรรคและผล นางจึงกล่าวอย่างนั้นกับท่าน อย่างนั้นหรือพระเจ้าค่ะอย่างนั้นคฤหบดี เวลานี้นางเกิดที่ไหนพระเจ้าค่ะ เมื่อพระศาสดาตรัสว่าในภพดุสิตคฤหบดี ท่านเศรษฐีจึงกราบทูลว่าธิดาของข้าพระองค์เที่ยวเพลิดเพลินอยู่ในระหว่างหมู่ญาติในโลกนี้ แม้ไปจากโลกนี้แล้วก็เกิดในที่ที่เพลิดเพลินเหมือนกันหรือพระเจ้าค่ะ ทีนั้นพระศาสดาตรัสกับเศรษฐีนั้นว่าอย่างนั้นคฤหบดี ธรรมดาผู้ไม่ประมาทเป็นคฤหัสถ์ก็ตามเป็นบรรพชิตก็ตาม ย่อมเพลิดเพลินในโลกนี้และโลกหน้าแท้ดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า ผู้มีบุญอันทำไว้แล้วย่อมเพลิดเพลินในโลกนี้ ละไปแล้วย่อมเพลิดเพลินเขาย่อมเพลิดเพลินในโลกทั้งสองเขาย่อมเพลิดเพลินว่าเราทำบุญไว้แล้วไปสู่สุคติย่อมเพลิดเพลินยิ่งขึ้น ในการจบคาถาคนเป็นอันมากได้เป็นพระอริยบุคคลมีโสดาบันเป็นต้นแล้ว พระธรรมเทศนาได้เป็นประโยชน์แก่มหาชนดังนี้แล